สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องวันตอนนี้เราอยู่ที่งานว่าวนานาชาตินะครับ นี่ครับ น้องอีคิว ครับ ครับขอบคุณครับโอ้มีหอดข้าวต้มให้กินก็ดีแท้โอ้ยผมอิ่มแล้วเด้อครับขอบคุณหลายๆ อิ่มแล้วครับ ให้สร้างไส้เรากินซะ นี่ให้สร้างไส้เรากินครับ นี่ เลือกให้ร้านอาจารย์ ถือดีๆลูก
เอาไป
เดี๋ยวปิว
ครบเลยไหมอ่านมาสิ
ให้น้าเลือกให้ก็ได้ลูก โอ้ยให้ลุงเลือกให้น้ามันมา
ครับ ขอประชาสัมพันธ์บอกว่าทีมงาน ทั้งสามทีม
ตัวนี้ดวงละหลายบันไดนี่
นั่นแหละครับมีกี่ทีมก็นั่นแหละ
เออ
เราจะถ่ายรูปร่วมกันนะเฉพาะ
ตัวใหญ่นี่ครับ
ทั้งสามทีมถ่ายกันที่รถนี่แหละครับ ผมว่าจะทำ อัลบั้ม
ปกติผมขาย2,000นะ
โอ้
สาม
พอเอาดอกสัน
ถ่ายรวมหมู่ทั้งหมด
เดี๋ยวให้สร้างไส้ผลิตให้
ปู่ว่า
เอาดวงน้อยนี่
ชื่อทีมอะไรชื่อทีมอะไรทำไมถึงผมอยากรวมทีมอย่างนี้เพราะ
ไปโลดเล่นซะก่อน เอาสองดวงแล้วลูกพี่
ชุมชน ที่เราจะรวม
ไอ้เอาดวงนี้หนึ่งดวง
ประโยชน์
เออบ่าวคิวได้ว่าวแล้วบ่าวคิว <laughs> นี่ครับ
บ้านเพื่อเมืองเพื่อจังหวัดบุรีรัมย์
อุดเอ้ยมันถือดีๆถือท่าตรง
ครับ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ทีมงานที่นี้ได้มาสร้างสีสัน
กำลังเลือกวาวครับ
ทำประโยชน์ให้กับ
ตอนนี้กำลังให้คุณลุงเลือกให้
แล้วเริ่มปีนี้
น้องคิวนะครับนี่เพิ่น
จะมีปีต่อไป
เฮ็ดช่อง YouTube พร้อมค่ายดังนี่ค่ายหยังก็ครับนี่
เราติดต่อถึงกัน
ทอนเลยแบนครับ
ฮะ
ทอน
ไหนชื่อ
อันนี้มันเป็นของทีม
โอ้ทีมชื่อทีมอะไรครับ
ใช่ทีมงานเนี้ย
ยายไปเป็นพิธีกร
ไหน โอ
เราจะไปช่วยกัน้ครับ
เนียนัทนี่บ่
เราจะทำงานเพื่อ
เนี่ยนัด
เนียนัทบุรีรัมย์ครับช่อง YouTube นี่ครับโอ้ ฝากติดตามเพิ่นนำเลยนะครับ FC
เดี๋ยวผมถามอีก
แมนครับนี่ ทีมงานเรามาจากอุบลเราก็อุดหนุนป๋านะครับเดี๋ยวป๋าไปอุบลป๋าก็อุดหนุนเฮาคือกัน ครับ
ป๋าทอนครับป๋าทอนป๋าทอนครับเว้ย
ครับนี่เดี๋ยวป๋าไปอุดหนุนเรานะครับแต่ที่อุบลขาย1,500นะครับ1,500 1,500 1,500
พูดให้เห็นภาพ ของแท้จัดให้หน่อยแล้วกันไป
สวยเอาสองดวง
เราจะเริ่ม
โอเคใช้ละแถมเอียงให้หลานเอาแถมเนี่ยโอ้ยนี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
4 โมงเช้าครับเหลืออีก12 นาทีครับ จะถึง4 โมงเช้า นี่ นาฬิกาฉันไม่รีบร้อนเหมือนแก
เป็นตะลุดง่ายบ่ล่ะ
บรรดาว่าวทั้งหลาย
เบิ่งเอาดวงไหมดิเหรอ
ว่าวเอ๋ยนะครับ
ฮะ
ผมขาย600ในปัจจุบัน
ที่
บ่ เบิ่งเอาดวงไหมอันที่
มีรายชื่อว่าท่านเข้ารอบนะครับมีทั้งหมด10 20 ทีม 20 ทีมว่าวเอ๋ยที่เข้ารอบ
สีแดง มันโคตรโอ้ยมัน อันเนี้ย
เชิญเอาว่าวของท่านนะครับมาประจำลู่ที่จะวิ่งโชว์เส้นชัยในวันนี้อีก
ฮะ
ครับ
สีขาวก็งาม เออเราท่ากาวก็ได้ได้แล้วบ่ปะเฮ้ยเอาสีขาว สีใดมันดี เอาดวงไหนมันดี เอาดวงขาวก็ได้
น้ำมันเปื้อนง่าย
เออเอานี่ก็ได้เอา ท่ากาวมันก็อยู่ล่ะ
ตาอยู่แล้วมันรุดเงิน
นี่ครับ
ยกสูงไม่ได้
ว้าว ให้ลุงเอาไปใส่รถให้ที่ไหนแก เอาไว้ข้างหน้าป่ะ ไว้หน้ารถมันเข้าได้ไหมลูก นี่ เดี๋ยว อะไรนะ เชือกวิ่งป่ะโอ้ยเชือกวิ่งมันสิอึด บ่อึดดอก
จะวิ่งที่บนเยอะแยะ
เออ นี่ครับ ว้าวทีมงาน เสยะ ไปใส่
ไปเรียนว่าวซอยทีมงานเพิ่น
ไปที่ละเอาเดี๋ยวเตรียมงานเพิ่นจะวิ่งว่าวแล้วครับโอ้บุญเพิ่นเอาว่าวไปละ เอา ขอบคุณหลายๆครับนี่สวัสดีครับ